สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบราคา rate ไม่เกิน 5,000 บาท ระหว่าง realme C63 กับ OPPO A3 นะครับ ตัว 4,900 เนาะเริ่มที่ realme ก่อนนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเรื่องของหนังวีแกนเนาะ นะครับ มีสีฟ้ากับสีเขียวนะฮะเพื่อนๆแรม828 นะครับ แล้วก็มาพร้อมความจุ 128 กิกนะครับ ส่วน refresh rate หน้าจอใน 90 Hz นะครับผม มาพร้อมกับ CPU ที่เรียกว่า Unisoc T612 นั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ตัว 2 ล้านนะครับผมนะฮะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 45 วัตต์นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวเราดูไส้ในนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูว่าราคา 4,900 เนี่ยตัวไหนคุ้มกว่านะครับ แล้วให้เพื่อนๆไปตัดสินใจเอานะครับ เห็นไหมฮะ realme ก็สามารถพัดแรมในตัวได้อีก 8 นะครับ แล้วมีในเรื่องของตัว AI เข้ามาด้วยนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นฟีเจอร์พิเศษทาง realme ที่เขาใส่มาให้มินิแคปซูลนะครับ ปุ่ม Dynamic แล้วก็ AI ตัดเสียงรบกวนนะครับ โหมดขับขี่จักรยานแล้วก็ AI Air Gesture นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะสังเกตได้ว่านะครับ เปิดแอปโดยที่ใช้ ปลายมือเท่านั้นแล้วก็ทำท่าทางนะครับผมนะฮะเปิดแอปพลิเคชันโดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับ AI Air Gesture แอปที่รองรับก็จะมีประมาณนี้ นะครับ มี Facebook TikTok YouTube แล้วก็ตัว IG นะครับIG เรายังไม่ได้โหลดเนาะนะครับ จะประมาณนี้ นะครับผม นะส่วนกล้องเนี่ย ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยว test กล้องให้ดู นะฮะ ส่วนกล้องจะประมาณนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอ นะครับ อันนี้ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ ถึงขั้นรีวิวลึกนะฮะแค่เปรียบเทียบนะครับว่าตัวไหนคุ้มกว่า Portrait เห็นไหมฮะหรือจะเป็นการถ่ายความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล นะครับ หรือจะเป็นโหมดเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมฮะ มีให้ครบเลยโหมด Pro เห็นไหม แล้วก็โหมด Time Lapse Panorama Slow Motion แล้วก็ตัวสแกน QR Code นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ มีตัวแจ็ค 3.5 เสียบให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวนี้มีเรื่องของค่ามาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP54 ด้วยนะครับผมสำหรับ C63 นะครับ นะฮะที่ หลายท่าน นะฮะกำลังจะซื้อสมาร์ทโฟนในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยนะฮะ งบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ก็วันนี้มาฝาก 2 รุ่น C63 กับ ตัว OPPO A3x นั่นเองนะครับผมนะฮะ ผ่านไปแล้ว 1 รุ่นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีก OPPO อีกตัวหนึ่งนะครับผมมานะครับ นะฮะ OPPO A3x นะครับผมก็สเปคตัวนี้นะครับผมจะมี 2 จะมี 3 ความจุเลยนะครับแรม464นะครับแรม428และแรม628นะครับแต่ว่าตัวนี้หน้าจอเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองนะครับ ความละเอียดเป็น HD Plus นะครับผมส่วน CPU ใช้ชิป Snapdragon นะฮะ 6S 4 Gen 1 นั่นเองนะครับผม Octa Core 2.1 นั่นเองนะครับแบตเตอรี่ 5,100 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเองนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยครับชุดกล้องหลังเนี่ยความละเอียดแค่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมนะฮะ ส่วนกล้องหน้านะฮะ 5 ล้านพิกเซลเนาะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวลองเปิดกล้องให้ดูนะฮะ นี่ก็กล้อง Oppo นะครับ ถ่ายวิดีโอ นะครับเราเลือกได้เลยนะว่าต้องการความละเอียดเท่าไหร่นะครับ นะฮะ การถ่ายบุคคลนะฮะ Portrait เห็นไหมฮะ นะครับ เรากลับกล้องได้เลยนะครับนะฮะ นะฮะ นี่กล้อง Oppo นะครับ นะฮะ ก็ถือว่ากล้องค่อนข้างที่ สไตล์ Oppo นะฮะกล้อง แล้วแต่บางคนชอบนะครับผมนะฮะก็เข้าไปเลือกเอาเนาะว่าต้องการแบบไหนนะครับนี่ นะครับส่วนฟังก์ชันกล้องนะครับ ก็อยู่ในนี้เนาะก็จะมีกลางคืนด้วยความละเอียดสูงสุดพาโนนะครับ นะฮะมีสแกนเอกสารสติกเกอร์แล้วก็มีตัวโหมด Time Lapse นั่นเองนะครับ นะฮะตัวนี้ข้างหลังก็กล้องและตัวแฟลชนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะได้ชิปตัว CPU เป็นตัว Snapdragon นะครับผมนะครับถ้าใครชอบฝั่ง Snapdragon เล่นเกมเนี่ย ก็ลองดูเป็นตัว A3x ได้ นะครับเนี่ย ซึ่ง CPU เนี่ย Snapdragon ไม่เคยทำให้ผิดหวังมาเลยนะฮะ4 Gen 1 นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็แรมพัดในตัวได้อีกนะครับ พัดได้อีก4นะครับท่านไหนที่เป็นแฟน Oppo ก็จัดกันได้ครับรันอยู่บน ColorOS ตัว 14.0 ด้วยนะครับตัวนี้ การันตีว่าเดี๋ยวทาง Oppo คงจะได้ ปล่อยในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มอัปเดตให้ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับ นะฮะ Android 14 นะครับ ส่วนฟีเจอร์พิเศษก็ นี่มีเหมือนกันนะฮะ มีมุมมองแบ่งส่วนเขาบอกหน้าต่างลอยนะครับแถบอัจฉริยะโหมดสำหรับเด็กแล้วก็โหมดเรียบง่ายเห็นไหมฮะ นะครับเราก็เข้ามาได้เลยเนาะ นะครับเข้ามาเซตได้3นิ้วลากหน้าจอ นะครับแต่ หน้าจอค้างอะไรต่างๆนะครับก็มีให้ครบเลยเนาะ refresh rate ก็ 90 เฮิร์ตซ์ตัวนี้ นะครับโดยประมาณเนาะ เห็นไหมฮะ 90 เฮิร์ตซ์ 60 เฮิร์ตซ์เราปรับได้หมดเลยนะครับ นะฮะก็ราคาไม่แรงเนาะ 4,999 บาทนะฮะจะเป็นแรม6 128 กิกเลยนะครับผมนะฮะสำหรับ Oppo A3x นะฮะก็เอามาฝากเพื่อนๆระหว่าง realme C63 4,999 บาทแรม8กับ Oppo A3x นะครับ แรม628 4,999 บาทแต่ว่า CPU ก็แตกต่างเนาะ Oppo จะเป็นตัวชิป Snapdragon แต่ถ้าเป็นตัว C63 เนี่ยจะเป็นตัว Unisoc T612 นะครับก็ เพื่อนๆชอบอันไหนก็เข้าไปจัดกันได้เลยนะฮะว่าจะชอบเล่นเกมไหมหรือจะชอบถ่ายรูปหรือจะเป็นในเรื่องของตัวฟีเจอร์ AI นะฮะก็ นะฮะหาข้อมูลให้แล้วนะครับ ก็สำหรับท่านที่จะเปลี่ยนมือถือช่วงปีใหม่เนาะ นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ BankChannelTV Online สวัสดีครับ